สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้เนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับ นอกจากพาเพื่อนๆเนี่ยมาไล่ตบทหารม้าราตรีนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่าพอมันเป็นกลางคืนครับ หลายๆคนก็จะเจอเหมือนกับบอส field boss นะครับหรือว่าบอสตามแผนที่เนี่ยที่เป็นเหมือนกับอัศวินดำนะครับ ขี่ม้าตัวใหญ่นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันมีกี่ตัวกันแน่มันอยู่ที่ไหนบ้างคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปไล่ตบนะครับทหารม้าราตรีกันต้องบอกก่อนนะว่ามันเนี่ยจะอยู่ด้วยกัน 9 ที่นะครับ มีทั้งหมด 9 จุดด้วยกันแต่มันมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับเพื่อนๆ โดยที่จุดแรกเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาจุดแรกก่อนครับ จุดแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณริมเกฟนะครับ โดยเงื่อนไขในการเจอนะครับทหารม้าราตรีชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าราตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอเขาได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ต้องขออภัยเพื่อนๆครับว่าจุดแรกเนี่ยเผอิญผมเผลอฟันมันไปก่อนทำคลิปนะครับ ส่วนไอ้เฮ่เจ้านั้นเนี่ยคือไอ้บ๊อบช่างตัดเสื้อช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจมัน <laughs> นางบ๊อบเนี่ย นะใครอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้เนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆไปไล่ดูคลิป quest NPC บ๊อบเองนะฮะบริเวณด้านนี้ครับเพื่อนๆตรงริมเกฟเนี่ยสะพานตรงนี้เลยครับที่ข้ามไปฝั่งตะวันออกได้เนี่ยถ้าเป็นเวลากลางคืนเพื่อนๆจะเจอตรงนี้ตัวแรกนะครับและนี่คือตัวที่ห่วยที่สุดและก็กระจอกที่สุดนะครับทหารม้าราตรีมันจะเก่งไปตามแผนที่ที่มันอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเสนอการไล่ฟาดฟันมันตั้งแต่ตัวที่2ครับบริเวณตัวที่2เนี่ยจะอยู่ตรงแหลมเสียงสะอื้นครับลงมาด้านล่างผ่านสะพานเส้นสังเวยมาครับเปิดจุดพรหน้าสะพานลงมาตรงนี้ครับจะมีจุดพรหน้ากำแพงปราสาทโมน เพียงแค่เพื่อนๆลงไปครับเราก็จะเจอเขาเลยนะครับวิธีการต่อสู้ของเขาเนี่ยนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้วิธีไหนจะขี่ม้าไล่ทุบเขาหรือว่าจะยืนฟันเอาโล่บล็อกอะไรกับเขาเนี่ยนะครับอันนี้เพื่อนๆตามสะดวกเลยนะฮะแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยนะครับเป็นธาตุความมืดนะฮะถ้าเพื่อนๆใช้อาวุธที่เป็นเหมือนธาตุแสงเนี่ยนะครับก็จะได้โบนัส damage ที่แรงขึ้นหรือเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะว่าเพื่อนๆอยากใช้วิธีไหนในการฆ่าเขานะครับแต่ที่รู้เนี่ยถ้าเล่นแบบผมเนี่ยรับรองว่าโดนเขาฆ่าครับ นะฮะ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีความเก่งของเขาอยู่นะฮะเพื่อนๆก็อย่าประมาทกันนะฮะ สิ่งที่ทำให้ฆ่าเขาง่ายสุดเลยครับคำตอบยังคงเหมือนเดิมนะฮะสนองคุณคาเลียยิมแม่มเลยฮะเอาสนองคุณคาเลียยิมมันเลยนะฮะแต่แน่นอนครับว่า ไอ้ นี่แน่เอาโล่บล็อกแล้วก็เคาน์เตอร์ก็ยังได้เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ดูนะฮะผมเอาโล่บล็อก นี่แน่นะฮะโดนไปดีนะครับ <laughs> เราจัดการตัวที่2ได้สำเร็จแล้วครับผมแนะนำตัวที่3ครับอยู่บริเวณทะเลสาบลีออเนียนะครับสังเกตนะครับพอเข้ามาในทะเลสาบปุ๊บบริเวณด้านนี้ครับเดินเลาะทะเลสาบมาจะมีเหมือนกับสะพานที่ขาดอยู่ใช่ไหมฮะเพื่อนๆเลี้ยวขวามาทางด้านนี้ครับจะมีจุดพรที่เขียนว่าสะพานเมืองหน้าประตู จริงๆมันควรเขียนว่าสะพานหน้าประตูเมืองหรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่บริเวณเนี้ยถ้าเพื่อนๆลงมาปุ๊บควบม้าไปเลยครับนะจะเจอมายืนรอให้เราเชือดอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะผมบอกเลยครับวิธีการสู้กับเขาเนี่ยให้เราสู้แบบมันๆครับมันๆที่ว่าสนองคุณคาเลียเตรียมไว้ก่อน1ดอกครับเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะหรือว่าเพื่อการลดเลือดมันแบบเต็มๆโดยการชึกมันจากข้างหลังอย่างเงี้ยไป เรียบร้อยโดนไปก่อนเลย เอ้ย ไม่ได้กินฮะโดนไปไล่รำ ไฟชาโดนไปถึงกันร้องกีกี้เลยมึงไอ้ โดนไปโดนไปเรียบร้อยฮะ เจอการไร่รำแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ของเรานะฮะเรียบร้อยครับเวลาชนะเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมนู่นนี่นั่นครับเนี่ยฮะอย่างเนี้ยเท่าสงครามหอกน้ำแข็งใช่ไหมครับคืออัศวินทั้ง10ตัวเนี่ยมันได้ของดีหมดเลยนะเพื่อนๆไปไล่ฆ่าได้ครับเรามาดูตัวที่4กันบริเวณด้านนี้ครับหลังจากเราวาร์ปมาจากวิทยาลัยเลยาลูคาเลียหรือว่าเรากระโดดลมจากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะมาจุดพรประตูทิศตะวันออกเรยาลูคาเลียครับเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าต้องเป็นเวลากลางคืนเพราะพวกนี้คือทหารมาราตรีนะฮะเราก็ซัดมาเลยผมจะพาไล่ซัดทุกตัวครับเพื่อนๆบริเวณนี้เท่าที่ผมจะทำได้นะฮะไม่ใช่บริเวณนี้หมายถึงในคลิปนี้นะฮะตรงนี้ครับอ่ะเห็นไหมเราจะเห็นเขายืนควบม้าไม่ใช่ยืนควบม้าเจอๆอยู่นั้นฮะเหมือนเดิมครับ ให้เราเสด็จลงจากม้านะครับเสร็จแล้วเราก็สนองคุณคาเลียเตรียมตั๋วไว้ก่อนนะฮะ มันเริ่มมองหน้าแล้วละมันเริ่มไม่ถูกใจกับเราฮะมันเริ่มไม่ถูกใจกับเราไม่ถูกใจหรอได้ดิเพื่อนไม่ถูกใจหรอซัดไปด้วยคลื่นพลังซัดโอ้โหมันซัดเราก่อน เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือจุดที่ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเนี่ยผมก็จะไล่จากความเก่งของเขานะฮะว่า ตรงไหนดูโจมตีแรงสุดตรงไหนเก่งสุดควรเริ่มจากที่ไหนดีนะฮะอันนี้เพื่อนๆก็มาลุยกันได้เลยนะฮะ แต่ผมจะฆ่ามันให้ได้ ไอ้นี่มันทำควบเก่งมันทำควบเก่งครับเพื่อน เอ้ยเจอกดโล่บล็อกและเคาน์เตอร์พร้อมสนองคุณคาเรียที่ไม่โดนไปดินะฮะ เนี่ยครับให้จริงๆให้เราสนองคุณคาเรียอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆแล้วเรากดโล่บล็อกแล้วเราก็เคาน์เตอร์มึงลงมาจากม้า ไม่มีม้ามันก็ไม่เท่าไหร่ ไม่มีม้าก็ไม่เท่าไหร่อะเราอะ ไม่เท่าไหร่นะเก่งบนม้านะเราอะเอาสนองคุณคาเลียไปกินเฮ้ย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 เดี๋ยวนะมึงอัญเชิญม้ามาได้ด้วยเพิ่งรู้ <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามันทำแบบนี้ได้อะ มึงลงมานะมึงลงมานะเป็นอะไรที่แบบโอเคมึงสมชื่อทหารม้าลาตีแหละถ้ามึงจะตายแล้วมึงเรียกม้าลงมาได้เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โห อย่าเข้มกับพี่ได้ไหมอย่าเข้มกับพี่ได้ไหมตัวที่4เรียบร้อยครับเพื่อนๆดูซิว่าเราจะได้อะไรจากตัวนี้กัน นะฮะโอเค นี่ครับล่ายักษ์แล้วก็ได้ง้าวทหารม้าราตรีครับนี่ตัวที่4นะครับเราจะไปดูตัวที่5กันตัวที่5เนี่ยอยู่บริเวณที่ชื่อว่าแคลิตนะครับบริเวณนี้จะมี NPC ขายของอยู่ครับเพื่อนๆตรงนี้โบสถ์นะครับผมที่เราเรียนวิชามังกรใช่ไหมบริเวณจุดนี้จะมีจุดพรอยู่ครับที่ชื่อว่าชายฝั่งทิศใต้นะครับ บึงเอโอเนียถ้าจำชื่อบึงไม่ผิดนะน่าจะเอโอเนียครับไอ้บึงทะเลสาบที่มันเป็นติดเสื่อมสลายเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆมาบริเวณด้านนี้ครับจะเหมือนมีทางเดินเห็นไหม ให้เพื่อนๆคั่วไปตรงทางเดินครับ บริเวณทางเดินโอ้โหมีตัวกากอยเหล็กกิ๊กกี้เห็นไหมครับนั่นน่ะเพื่อนเรายืนรออยู่นั่นแล้วนะฮะไอ้นี่ก็ขายของชิลเกินนะฮะไม่สนเลยว่ามีทหารม้าราตรีเดินจ็อกกิ้งอยู่ตรงนั้นนะฮะ เหมือนเดิมครับผมก็จะสนองคุณคาเรียไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยมาเลย เราจะต้องเตรียมนะฮะ เอาขึ้นพลังให้มันกิน โอ้โหมันโดดแม่นไว้นี่ เอาสิเคาน์เตอร์คือคำตอบเคาน์เตอร์คือคำตอบ นะฮะสนองคุณคาเรีย and counter นะฮะผมบอกเลยว่าปราบน้องมันง่ายแน่นอนนะยิงไปเลยสวยโดนหัวเฉียดเฉียด เอา ไม่โดนก็ฟันได้ไม่โดนก็ฟันได้ มาดิเพื่อน เอาโดนก็บล็อกไป ไม่โดนหมายโดน หมายโดนหมายโดนหมายโดนเฮ้ยหรือว่าจะโดนว่าเหมือนเลือดจะลด <laughs> เลือดเรานะไม่ใช่เลือดเขา นะฮะอ่ะไป สนองคุณคาเรียเตรียมไว้ก่อนฮะเอาโดนไปแต่บล็อกไปโอ้โห คือมันรวดเร็วฮะตัวนี้มันรวดเร็ว เออลงมา แทงเข้าไป แล้วก็ อ้าวร้องไปดิ เอ้าจะเรียกมาเหรอได้เรียกมาให้ไปเพื่อน ไปเอ้าเฮ้ยไปโดน อ้าวโดนม้ามันแทน <laughs> stamina หมดนี่คือเป็นอะไรที่นรกระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพื่อนๆจริงๆตัวนี้มันเหมือนจะเก่งนะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ ดูผมสู้ดูนะครับจริงๆมันก็พอไหวฮะเนี่ยกดโล่และเคาน์เตอร์ครับจริงๆตัวนี้เนี่ยกดโล่และเคาน์เตอร์น่าจะเป็นคำตอบที่ค่อนข้าง easy ที่สุดละนี่คือตัวที่5นะครับเพื่อนๆนี่ได้ผีเสื้อพิษร่ายรำ2คานะครับต่อไปเราจะไปดูตัวที่6กันผมบอกก่อนนะว่าตัวที่6เนี่ยเป็นตัวที่เพื่อนๆจะได้สุนัข9สุนัขล่าเนื้อแต่ตัวเนี้ยมันจะเก่งเกินไปเพราะว่ามันอยู่ในแคลิตเหมือนกันแต่มันอยู่ฝั่งเนินมังกรนะครับเกรอเนี่ยมันจะถือว่าเป็นแบบว่า monster ท้ายๆเกมนะครับถึงมันอยู่แผนที่เดียวกันก็ตามผมแนะนำให้มาตรงที่ราบสูงอัลตัสครับบริเวณ3แยกถนนอัลตัส ตัวนี้จะไม่เก่งเท่าที่บริเวณที่ได้ก้าวสุนัขล่าเนื้อนะครับแต่ตรงก้าวสุนัขล่าเนื้อเนี่ยตัวนั้นเก่งก็จริงครับแต่มันจะมีเทคนิคในการยิงฟรีคือยืนบนต้นไม้นะครับเพื่อนๆแต่ผมไม่ต้องการที่จะแบบว่ามายืนบนต้นไม้และยิงให้เพื่อนๆดูนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมต้องการที่จะไล่ฆ่าเขาให้เพื่อนๆเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันฆ่าได้ไม่ยากนะครับเพียงแต่ใจเราต้องได้นะครับใจเราต้องกล้านะครับบริเวณด้านนี้ครับเห็นไหมครับสามแยกเราจะเจอเขามายืนได้เท่แล้วกูกินยาทำไมเนี่ย นะฮะ ขอใช้ท่าศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะครับซัดเลย โหดูฮะ เขาจะแบบเขา โอ้โหผมเคาน์เตอร์ไม่ได้นะ stamina หมดฮะขออภัยเพื่อนๆ คือเฮียเขาจะควบม้าเก่งมากฮะแล้ว กดบล็อกไว้นะฮะเพราะเฮียเขาควบเก่งพอเขาควบเก่งเราก็ เอ้ยโคตรแรงเลยอ้าวเฮียล่วง เฮียล่วงจากม้าก็เอ้าโหแทงหลังไม่ทันครับขออภัยโอ้โหนี่เฮียลงมาจากม้าแล้วเฮียก็แอบเก่งอยู่นะเนี่ยคนเนี้ย เดี๋ยวเฮียเขาจะเรียกม้ามาใหม่ฮะตามสไตล์ของเฮียแก ไป เอาดิ ไม่รู้มุดใต้ม้าแกไว้ก่อนมุดใต้ม้าแกไว้ก่อนเวลามุดใต้ม้าแกก็ตีไม่โดนหลายรอบเหมือนกันนะ โอ้โห แกเอามาแกเอาม้ากระแทกแกเอาม้ากระแทกจะร้องหมายถึงผมมันจะร้อง โดนไปก่อนนะเฮียนะ เจอ parry ไป parry ที่ไม่โดนนะอย่าเรียกว่า parry เลยอย่างนี้ นะ เอ้ย parry ม้าไม่ได้อีก เฮียสักทีดิเฮีย สักหน่อยไหมเฮีย แทงมันอย่างนี้แหละล่วงเหรอเฮีย ล่วงเหรอเฮียเฮียโดนนะเรียบร้อยครับและนี่คือ น่าจะตัวที่5ใช่ไหมเดี๋ยวนะตัวที่อะไหรวะนะครับ1 2 3 4นะฮะ1 2 3 4 5นี่ตัวที่6นะฮะเพื่อนนี่ตัวที่6นะต่อไปเราไปตัวที่7ครับตัวที่7ก็คือตัวนี้แหละครับ ตัวที่6เนี่ยจะได้เผยแพร่บัญญัติศักดิ์สิทธิ์นะครับต่อไปเรามาดูตัวที่7ครับตัวที่7เนี่ยให้เราบ้าบริเวณด้านนี้ครับ จุดชมลมหินกลิ้งในอดีตนะครับนี่คือจุดที่7นะครับผมก็จะทำให้เราได้ก้าวสุนัขหลาเนื้อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีเพราะบางคนน่ะไม่ได้ไปไล่เก็บม้าตัวอื่นนะแต่มาไล่ฆ่าไอ้ม้าตัวนี้ครับเพื่อเอาก้าวสุนัขล่าเนื้อก็อ่ะโอเคนะครับผมเพราะว่าเป็นเท่าสงครามที่ดีนะฮะ แต่ผมจะสู้ให้ดูแบบสดๆเลยว่าตัวนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ โหตีโคตรแรงตีโคตรแรงสมก็เป็นแมปนี้ฮะสมก็เป็นแมปมังกรเลย ตีแรงจริง นะฮะ เฮียก็ตีแบบไม่ไว้หน้าเลยฮะ พลังโจมตีเฮียแกนี่ตีผมลดลงไปแบบเมื่อกี้โอ้โหนะครับถือว่าเยอะมากนะผมเลือดประมาณ 1,400 ครับเพื่อนๆ เอ้ยเมื่อกี้ parry ติดเหมือนจะติด นะฮะเมื่อกี้โดน damage มาลดไปนิดเดียวครับเพื่อน โอ้ยนี่มันแค่ลากหอกเองนะเนี่ยบ้าจริง ไม่เป็นไรฮะสนองคุณคาเลียคือคำตอบครับเวลาเราเจอตัวเก่ง กระโดด อ้าวเฮียล่วงอย่างนี้เสร็จแล้ว เฮียขาโดนไปก่อนเลยค่ะเฮีย เจอกูไล่ลำหน่อยไหม ไล่ลำไปใส่ เฮียเป็นไงล่ะเฮียและนี่คือเฮียนะครับตัวที่7นะครับ ก้าวสุนัขล่าเนื้อคือคำตอบครับจากเฮียตัวที่7นะครับเราจะมาดูตัวที่8กันผมบอกเลยว่าตัวที่8กับตัวที่90เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายครับตัวที่8จะอยู่ตรงนี้ครับบริเวณนี้ดินแดนอาแดนต้องห้ามผมบอกเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะมาที่นี่ได้ต้องเอาชนะมอร์กอสก่อนนะครับตัวที่8เพราะว่าอะไรครับถ้าเราไม่เอาชนะมอร์กอสเราจะมาที่นี่ไม่ได้นะฮะก็อย่าลืมครับเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนให้เรียบร้อยเพราะเราสู้กันมา7ตัวแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนเวลาสักเล็กน้อยคือที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะมันแสบมากเพื่อนๆนอกจากบริเวณที่ทางเดินมันจะเป็นหมอกเป็นอะไรแล้วเนี่ยเพื่อนๆมันยังมีลูกน้องประจำ map ที่เก่งด้วยนะครับหลายๆมันเป็นตัวที่เก่งอ่ะไอ้พวกลูกน้องกีกี้ใน map เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะฆ่าลูกน้องก่อนก็ได้ถ้าเราทำได้นะครับตัวพวกเนี้ย ค่อนข้างเก่งเลยครับเพื่อนๆนะครับฆ่ามันทิ้งไปก่อนเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ด้านนู้นเนี่ยมันมาเต็มเลยครับเพื่อนๆ คือมันเก่งจริงนะตัวพวกเนี้ย มันสามารถขัดให้เพื่อนๆตายห่านได้เลยโดยที่ยังไม่ได้สู้กับ ทหารม้าราตี้อะนะฮะ ผมแนะนำให้เคลียร์พวกนี้ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนๆเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราค่อยลงไป เห็นไหมครับว่ามันเป็นหมอกมันจะเดินยากครับแต่เพื่อนๆเนี่ยจะเจอทหารม้าราตรีอยู่ในตำแหน่งที่ผมปักหมุดไว้เลย ผมแนะนำให้เพื่อนๆเตรียมสนองคุณคาเลียเผื่อไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบนี้ต้องเดินระวังมากๆครับเนื่องจากว่ามันมืด และมันเป็นหมอกได้ไงครับเห็นไหมเพื่อนๆกว่าเราจะเจอมันอะเผลอๆเราเดินมันสวนเข้ามาแล้วนะฮะผมเลยบอกให้เพื่อนๆต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับแมปนี้นะฮะ เอาหอกมันติดเอาเคาน์เตอร์สบายอย่างนี้เคาน์เตอร์สบายเพื่อนๆสังเกตนะว่ามันลดนิดเดียวเองเพราะว่ามันเป็นบอสที่อยู่ map ไกลแล้วมันก็จะเก่งนะครับตาม map ผมใช้คำนี้นะ โอ้โหเลือดลดเกินครึ่งพระเจ้า อ้าวบล็อกทันบล็อกทันเพื่อนบล็อกทัน อ้าวบล็อกทันบล็อกทัน นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ บล็อกเคาน์เตอร์ทำแค่นี้บล็อกเคาน์เตอร์บล็อกเคาน์เตอร์และกินยาบล็อกเคาน์เตอร์และกินยา อย่าให้ลงจากม้านะมึง ฟันได้ฟันได้ไม่ต้องบอกก็ฟันได้ ฟันได้ แล้วกิ้งนิดนึง ฟันได้ไม่รีบ มาดิจาน ไอ้นี่ก็ไม่ยอมให้เคาน์เตอร์งั้นลงจากม้ามาก่อน โอ้โห โอ้โหแรงมันแรงครับมันแรงมันแรงครับเพื่อนๆ ดูมันจะเอาจัดเลยไอเนี้ย เอาเสร็จ แทงหลังไปพี่เขาจะเอาครับเพื่อนๆ พี่เขาจะเอานะ เอาซิฟันสองดาบไปจัดพี่เขาหน่อยนะครับและนี่คือตัวที่8นะครับเพื่อนๆดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน นะฮะเราจะได้มายาโจมตีประสานครับเป็นเท่าสงครามที่ผมว่าน่าจะเท่อยู่นะยังไม่เคยใช้นะฮะต่อไปเราจะไปตำแหน่งที่9ครับและตำแหน่งที่9เนี่ยจะมีตัวที่9กับตัวที่10เพราะตรงนี้มันจะมี2ตัวด้วยกันเพื่อนๆจะต้องเปิดมาฝั่งนี้ก่อนนะทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับว่าเพื่อนๆจะต้องไปเก็บตราโดยการปราบแม่ทัพนีอาร์ให้ได้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมาฝั่งทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ครับบริเวณจุดพรด้านนี้ครับพื้นที่ภายในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ผมบอกเลยนะว่า2ตัวนี้จะเป็น2ตัวที่ยากที่สุดนะครับผมเพื่อนๆก็มาเอาชนะให้ได้เพราะไม่ถึง2ตัวนี้ยากที่สุดครับเพราะมันไม่ได้มาแค่2ตัวครับมันมากับเพื่อนครับตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวสุดท้ายเนี่ยผมแค่บอกตำแหน่งนะครับจากบริเวณนี้เนี่ยเพื่อนๆมาตรงนี้ครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันมาเป็นกองทัพเลยครับทั้งโทหิมะเอยทั้งเพื่อนมันคือไอ้2ตัวนี้มันเฝ้าคาราวานอยู่เพื่อนๆเพื่อนๆหาทางเอาชนะให้ได้นะครับอันนี้ผมเนี่ยมีเทคนิคสู้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับประมาณ7ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้เพื่อนๆสู้กันเอาเองนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ